นะ
อะไรนะพี่บอกอะไรนะ
เล่นในคอมกูเดินเป็นไก่เลยนะ
ติดสี
โทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยเนี่ยยังไม่ไม่ถนัดเลย
คนละ
iPhone สิบห้า
รุ่นไอโฟนผมเป็นรุ่นแอนดรอย
เอ้ยแต่ไม่ได้ใช้แล้วใช้ซัมซุงฮีโร่ น้องคนดู
ไอโฟนก็มีผมก็ไม่ใช้
คนดูจะเข้ามาแบกพี่ซอใช่ไหม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อุ้ยซอส stream อยู่เหรอ
ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนเลย ใช่เพื่อน stream
โห
เกมเมื่อกี้เหรอ
โคตรเยอะ โคตรเยอะพี่สอ
โอ้โห แม่
โคตรเยอะ
ยี่สิบกว่าตัวได้มั้งเหี้ยเอ้ย
จะตายก่อนเพื่อนมึงปืนก็ขอปืนหน่อย ปืนไม่มี
ไม่แบ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแจ้งเตือน
เฮ้ยปืนไม่มี
อ้าวมันลงเป็นสิบมันหันไหนหมดแล้วเนี่ย
บนหัวไงนั่นไงเต็มเลยนะบนหัว
หนึ่งก็อยากเล่นเกม
เข้าหัวไม่แตก
ใจหนึ่งก็อยากนอน
แตกหนึ่ง
เห็นเพื่อนเราตกใจ
แตกสอง
นะตาเดียตี เอาไอพีเป็นอะไรเข้าไม่ได้เนี่ย
กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดละ
โคตรอันนี้เลยอะรันทดกูจัด
Double kill.
สู้ สู้ๆนะ
ไอ้หมู
อะไรพี่ผมไม่มีกระสุน
<laughs>
ศูนย์หมด
สู้ๆค่ะ
อีเอ้ยเอ้ย เอ็ก เอ็ม แปด
ไหนเอ็กแมนอยู่นะ แปดสิบเมตร เฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัวยิงอยู่ตรงนี้ไปไหนวะ
มันตุยเย่แล้ว
อ๋อ
เนี่ยเข้าได้อะ
เพื่อนเท้าขึ้น
ใคร พี่เบอร์หนึ่งเหรอ
ลาลีตอเดียจีเชฟ
เบอร์สอง
ไม่ต้องบอก
เฮ้ย ทำไมมีคนโทรทวิตมา
หนุ่มตัวคงเนี้ย
แล้วพี่ซอลาส
โทรมาเดียว
ชัดเลย
มันอยู่ได้อยู่แล้วแหละเขาดังก็ไม่ได้เขาเนี่ย
ไอโม
โอ้
นี่ตัวมึงดาวอยู่นี่
ดาวอยู่บ้าเลยยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยเนี่ย
เนี่ยตัวที่มึงยิงดาว
ไม่ใช่ผมผมไม่ได้ฆ่าเลยกระสุนหมด เพื่อนหรือเปล่าเบอร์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 สองหรือเปล่า
บอกแล้วเอา
ผมยังไม่ยิง
เอ๋นะคะลูก
ยังไม่ยิงใครเอ้ยพี่พี่พี่มันมันเล่นสเก็ตมาเนี่ยไอ้นั่นเห็นไหมบนสเก็ตอะ
เอา สู้บอก
เฮ้ยต้องตามต้องตาม
เกมไม่ได้
ไอ้ที่มันขึ้นแดงๆนี่แปลว่าอะไร
มีคนมีคนใช้ไง
เร็วเหรอ
นี่นี่มันอยู่หน้าผมนี่พี่เข้าไปในบ้านแล้ว
ยิงดิ
มันหายไปไหนแล้วเนี่ย ยิงอะไรมันหายไปแล้ว
พี่โม ขนาดมือ
เฮ้ยใครอะ
เลย
เฮ้ยไม่ได้ยิงฆ่าใครเลยเออขอฆ่าหน่อยเฮ้ยยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเหรอ
ไอโม
ไอ้ไอ้
เหี้ยมันเอาไว้ทุกที่เลย
เอาทุกคิวบ้าไม่ใช่ตัวแรกกันเหรอ ทุกล้อทุกคิว ยิงตัวแรกเลยพี่
ถ้าผมเปิด ถ้าผมเปิดเพลงที่ได้ยินไหม
ไอโมอีกแล้วนะ
Quadra kill.
ขอบ้างเถอะ
เอา
เฮ้ยมีเขาเล่นสเก็ต
ไหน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 
ออกเพื่อน
นอนดีกว่า
อ้อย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 
เฮ้ยไหนอะไหนอะไหนอะไหน ไหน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  ไหนวะ ไม่เห็นตัวเลย
ถ้าเพลงมันดังต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่านอนเปิดเพลงฟัง
Dominating.
แปลกไปดี มาแล้วคิวมาละ
นอนแล้วนะจ๊ะ
โคตรเอาอะ
สู้ๆขอให้ชนะ ขอให้ขึ้นแดงที
ไม่ขึ้นหรอก
ขอให้ขึ้นแดงทีไม่ขึ้นเดี๋ยวแบกเอง
เฮ้ยสนายอยากเล่นสนายจังเลย
ให้เพื่อนแบกเองหนุ่มก็เยอะแยะไปนะเยอะแยะแล้วนะ
อย่าเล่นเลย อย่าเล่นเลยยิงก็ไม่โดนเล่นทำไม
เฮ้ยบูลลี่
เฮ้ยผมผมเสียงในหัวพี่ได้ยินด้วยเหรอผมใช้เสียงในหัวเมื่อกี้นั้นน่ะ
ไม่ใช่หนุ่มก็เยอะก็เยอะแยะไป ผมไม่ได้เป็นไรหรอก ผมเยอะแยะไปเอง
ได้ยินนี่
เป็นปีเว้ย
สวยจะขนาดนี้หนุ่มก็เยอะ เยอะ
มียายี่สิบกล่องมีใครเอายาด้วยไหม
เก็บไว้สร้างบ้านเนอะยาที่สิบกล่อง กระสุนไม่เก็บเลยไง
เออกูเก็บแต่ยากูไม่เน้นยิง กูให้เม็ดละตัวเม็ดละตัวไง
มันยิงเราใช่ไหมเม็ดละตัว ไม่ใช่เรายิงมันนะ
ต่อต่อ
เฮ้ยข้างหน้ามีหนึ่งตัว
ไม่เห็นมีสักตัวเลย
หน้าผมเนี่ย มันยิงกับใครอยู่ไม่รู้ ไม่ใช่หนึ่งตัวแล้วโห บ้าบอ ไม่ใช่หนึ่งตัวไม่ใช่หนึ่งตัว
Rampage.
โดนลาดด้วยตัวหนึ่ง
Killing spree.
ใครตายไหมเนี่ยไม่มีหรอ สวัสดีครับทุกคน ผมไปแล้วทุกคนเกมสุดท้ายแล้ว
พี่ทิวาพูดเล่นต่อด้วย
งั้นต่อโดยไม่ทันแล้วพี่จีวา เดี๋ยวเจอกันตอนวาดรูปนะ ผมจะไปกินข้าวแล้วผมหิวข้าว
ไม่เคยกินไงข้าว
อุ้ยพี่ผมโดนแล้วพี่
เฮ้ย
ผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
เฮ้ยเพื่อนขับรถชนไอ้บ้า
ผมโดนแล้ว
ไอ้บ้า
เพิ่งขับรถชนใคร
ขับรถชนพี่
พี่ทิวาพูดโอเค
แล้วทำไมเพื่อนตายอ่ะ
โดนยิงไง
ไม่ได้โดนขับรถชนหรอ
พี่อะโดนขับรถชนรถชนรถแต่รถพี่คว่ำ
อ๋อ เฮ้ยตัวนี้ตึงพี่ตัวนี้ตึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเดียวสองตัว อีบ้า สองตัวตรงผม นั่นไงเพื่อนล่วงเลย ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เพื่อนเพื่อนเบอร์สองช่วยยิงหน่อย สองตัวเห็นปะข้างหน้าเพื่อน จริงไม่โดนเพื่อนเห็นไหมมันเจ็บมากอะเพื่อน ไม่โดนเฉย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแจ้งเตือน
โอ้เพื่อนมีพีเก้าศูนย์ว่ะก็ว่าทำไมเพื่อนไม่ยิง เพื่อนข้างหลังมาขับรถมาแล้ว เพื่อนหนีเลยก็ได้นะหนีไปหาปืนก่อนก็ได้นะ ข้างหลังมาแล้วนะ
ไอ้โมกูชุบมึงไม่ขึ้นเหรอ
ชุบเพื่อนไหม สู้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 ไม่เป็นไร
Dominating.
มาแล้วสองตัวข้างล่างอ่ะ พี่เบอร์สี่ระวังสองตัวข้างล่างอ่ะเห็นปะวิ่งขึ้นมาแล้วน่ะ พี่เบอร์สี่ไม่ต้องชุบนะ พี่เบอร์สี่ไม่ต้องชุบนะ ไม่ทันแล้วพี่เบอร์สี่ไปชุบแล้ว เดี๋ยวหาปืนก่อน ตายตรงไหนวะ แป๊บนึงพี่เบอร์สี่แป๊บนึง แป๊บนึงนะ ขอหาปืนก่อนนะ ทีเก้าศูนย์ กับลูกซอง
ขอกระสุนหน่อย
<coughs> หาปืนแป๊บ ขอ วี เอส ได้ปะอยากเล่น วี เอส อะ ช่วยใครอะใจเย็นหน่อย ใจเย็นนะ หาปืนอยู่เลย ไม่รู้จะช่วยใครเนี่ย กำลังไปพี่เบอร์สี่กำลังไปมันอยู่ไหน
พี่ทิวาพูดผมเพิ่งกลับมาจากกัน
จากกันจากโรงเรียนเหรอจากกัน เพิ่งกลับมาจากกันเฮ้ยพี่ซอโดนว่ะ
คนคน
ใช่ใช่คนพี่ ข้างหลังพี่ซอเห็นปะเสื้อขาวอะ ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่พี่ซอ
โอ้ ยมันเจาะโคตร
มันยิงจากตรงไหนอะ ทำไมล่ะ
นี่ไงตรงพี่เนี่ย
ผมยิงตรงไอ้วอฟ้าแล้วอีกตัวมันอยู่ไหนไม่รู้อะ
มันมีสองตัว
ไอ้วอฟ้ามันจะตายอยู่เลย
บูย่ากูแตก
สู้ๆเพื่อน สู้ๆก็เดี๋ยวไปกินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวทักไป เล่นในมือถือเดี๋ยวไปเล่นในมือถือ สู้ๆพี่
พี่ทิวาพูดมันมีสองตัว
ใช่มีสองตัวพี่ที่ว่าโอ้โหจบเลย ผมไม่เห็นอีกตัวหนึ่งอ่ะเห็นแค่ตัวเดียวข้างหลังมาเพื่อน <laughs> บ๊ายบายทุกคนกินข้าวก่อนนะ โอ้
บูย่าห้าหกเจ็ดแปด